กินหมี่กะทิกันค่ะ หมี่กะทิคุณยายไพทำ อร่อยมาก อยากจะกินให้โชว์นะคะ กินให้ดู คำบักใหญ่ แซ่บคือเก่าจ้า กินถั่วกับอีก กินผักกับ อร่อย ฟินเวอร์มากเลยจ้า สุดยอดอีหลี กินคนเดียวแซ่บคนเดียว แต่ว่าถ้ากินหลายคนแซ่บหลายคนจ้า เบิ่ง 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 เอาอีก เอาอีก มากินกับแม่บาสนะคะ แม่บาส น้องอดากินเสร็จแล้ว ขึ้นห้องแล้วค่ะ ขึ้นตู้แล้ว แซ่บคือเก่า แซ่บอีหลี โดนๆเทื่อกิน เพราะว่าคุณยายเฮ็ดให้กินเองจ้ะ แซ่บขนาด กินผู้เดียว <laughs> เพราะว่าคนอื่นกินหมดแล้ว <laughs> คำใหญ่ๆโลด ผักก็หลายๆ นี่ ผัก กินผักเยอะๆ จะได้แข็งแรงจ้า <laughs> แซ่บขนาด เอาคำมึง แม่ กินคนเดียว แซ่บคนเดียว ถ้ากินหลายคนก็แซ่บหลายคน กินนำกันเด้อจ้า แซ่บอีหลี ถ้วยใหญ่ๆน่ะ ใส่บักอย่างหลาย กินผู้เดียวเลย <laughs> แซ่บขนาด แซ่บขนาดจ้า นี่มีอะไรนะ เม็ดผักกระเฉดพร้อมจ้า มีเม็ดผักกระเฉดพร้อม คุณยายแกะไว้ให้แล้ว ก็เลยได้กินแบบแกะ แซ่บคือเก่าจ้า คำใหญ่ๆเลย เม็ดผักกระเฉดตามนำก้น <laughs> แซ่บค่ะ จะบอกให้นะคะทุกคน แซ่บอีหลี เบิ่งหน้าโลด คนแซ่บเป็นจั่งใด กินบ่หยุดปากเลย กินอย่างเดียว มาเด้อค่ะ แม่ๆมากินนำกันเด้อ หลายอีหลีเด้เต็มถ้วย จั่งใดกินเบิด ผู้น้อยๆหนึ่งจั่งใดกินหลายแท้บุนี่ น้อยน้อยน้อยคัก <laughs> ตัวนี้กินหลายจนอ้วนแล้ว น้อยคักคัก น้อยคักแน่ แซ่บคักอีหลี พู้นน่ะ เอาผักใส่อีก กินผักก็แซ่บ กินหมี่กะทิก็แซ่บ แซ่บคือเก่า เอายัดเข้าไปจ้า ยัดเข้าไป <laughs> ดูดิ ไข่ ไข่ก็เยอะ คุณยายใส่ไข่เยอะ แล้วใส่หมูสับด้วย แล้วก็ใส่ไข่นำ สูตรนี้สูตรคุณยายไพเนาะ เพิ่นแบบเอาหมูสับใส่ แล้วก็เอาไข่ใส่ด้วย ปลากระป๋องด้วยนะ แล้วก็ถั่วเหลืองพร้อม ถั่วเหลืองนี่ ขั้นตอนในการทำถั่วเหลืองนี่ ต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนเด้ แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จปุ๊บต้องมาตำหรือบดให้ละเอียดเลย แล้วมันก็จะเป็นเนื้อถั่วเหลืองกัน เพราะมันจะมันมากเลย แล้วก็ถั่วลิสงพร้อมเด้ ถั่วลิสงพร้อม คั่วแล้วก็เอามาตำ คั่วแล้วก็เอามาตำ มากระเทาะเปลือกบางๆมันออกก่อน แล้วก็มาตำ มาตำแล้วคุณยายก็เอาทุกอย่างเนี่ยผสมกันหมดเลย ผสมกันเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ตั้งหม้อตั้งหยังให้มันเรียบร้อย โอ้ คุณยายเฮ็ดแบบพิถีพิถันมาก แต่ถ้าเฮ็ดขายนี่คือสิบ่ได้ เฮ็ดขายนี่คือสิขาดทุน เพราะว่าเครื่องคุณยายนี่เยอะมาก แน่นมาก แซ่บพร้อมจ้า แซ่บอีหลี คุณยายไพเฮ็ดกับข้าวนี่สุดยอดแล้วจ้า แซ่บ บ่ได้ย้องคุณยายเด้ บ่ได้ย้องแม่เด้ อีหลีเด้อค่ะ อีหลี กินจนอ้วนหมดแล้วนี่ เบิ่งแก้มก็ฮู้เลยค่ะ <laughs> เบิ่งแต่ปากในการกิน บ่หยุดปากเลย ตักเข้าตลอด ยัดเข้าตลอด แซ่บอีหลี แซ่บคือเก่า อันใดอันใดก็แซ่บคือเก่าจ้า ห้ามตัวเองไม่ไหว ต้องการน้ำหนักเพิ่มเยอะๆ <laughs> เพราะว่ามันอร่อยมาก มันแซ่บอีหลี แซ่บมากค่ะ มาเด้อค่ะ มากินกับแม่บาสนะคะ แต่น้องกระดาเขากินไปแล้วเนาะ อันนี้กินกับแม่บาส บ่หุบปากอีหลีเด้ บ่หยุดเลย หย่ำตลอด เคี้ยวตลอดเลย แบบว่ายัดใส่ ยัดใส่อย่างเดียว มันเป็นอิหยังที่แบบว่าฟินมากเลย แซ่บอีหลี อร่อยที่สุดเลยอะ <laughs>
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ